ลูกชิ้นเนื้อทำเองพร้อมคุณโต้รับประทานแล้วครับ ทำลูกชิ้นเนื้อนะครับ ก็จะใช้เนื้อล้วนนะครับ อันนี้เป็นสันนะครับ เนื้อสันสันไหนไม่รู้นะครับ ก็แม่ค้าบอกมาแต่ผมบอกเอาเขาแบบว่าเอาแบบไม่มีมันนะเนี่ยเขาก็ให้มาแบบนี้นะครับเราก็จะหั่นก่อน หั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ อันนี้ก็คือก้อนใหญ่ก้อนใหญ่เนี่ยเราก็ต้องทอนออกก่อนนะครับ ให้มันเป็นเล็ก ๆ นะครับ เวลาเราหั่นจะได้หั่นง่ายๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นจิ๋วๆเลยจุ๊บๆๆแบบนี้เนี่ยนี่ อย่างนี้ง่าย ๆนะครับ ต้องเอาแบบไม่มีมันนะครับ แต่ก็มีมันมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นิดหน่อยนิดหน่อย นี่นะครับ หั่นเนื้อนะครับอย่าหั่นนิ้ว เนื้อหั่นเสร็จแล้วก็จะมาใส่เครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นเนื้อ นี่นะครับก็แหลกแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมเครื่องปรุงกันนะครับ เครื่องปรุงนี่มาเพียบเลยนะครับ เพียบเลยมา เดี๋ยวเราจะใส่กันก่อนเลย อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำมันพืชผงปรุงรสเนื้อนะครับ ถ้าไม่มีหาไม่ได้ก็ใส่ผงปรุงรสหมูได้เลย พริกไทย น้ำตาล ผงฟู นี่นะครับก็ ทุกอย่างที่ใส่ไปนะครับก็1ช้อนนะครับ1ช้อนต่อเนื้อครึ่งกิโลกรัมไม่ใช่หนึ่งนี่ครึ่งกิโลกรัมโอเคยังไม่จบยังมีนี่อีกนะครับ แป้งข้าวโพด แล้วก็จะมีน้ำปูนใสนะครับ น้ำปูนใส แป้งข้าวโพดนี่คือ3ช้อน น้ำปูนใสก็คือครึ่งถ้วย น้ำปูนใสก็คือนี่เลยนะครับ นี่เลย ปูนกินหมาก เนี่ยเราไปแช่น้ำนะครับ ให้ตกตะกอนนะครับ แล้วน้ำที่ใสอยู่เนี้ยนะครับ นี่นะครับ ก็ไว้เพื่อให้เรา อาหารของเราเนี่ยกรอบเด้ง กรอบแหละเอาไปผสมแป้งชุบทอดได้ เราคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว เทเลยใส่ลงไป หรือไม่ต้องเข้ากันดีก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปปั่นอยู่ในนี้อีกดีอะ น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งก็ค่อยๆหยอด นี่นะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมินะครับ ไม่ให้เขาร้อน แต่เขาเหนียว นวดจนเนื้อเนียนเลยนะครับ นี่นะครับ เนียนอย่างนี้เลยนี่ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ตักใส่ชาม แคะให้หมดเลย นี่นะครับตัดเรียงให้หน้าเนียนเลยแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็เอาไปซีนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแช่ตู้เย็นนะครับช่องแช่แข็งนะครับ1 ชั่วโมงเนื้อก็แช่ตู้เย็นครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นลูกชิ้นกัน นี่ครับมาดูข้างในนี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่เราก็น้ำลวกลูกชิ้นนี่ก็ เปิดให้เขาเดือดเลยนะครับน้ำเดือดไฟแรงๆเลยเสร็จแล้วก็จะเบาไฟ น้ำเดือดแล้วก็เบาไฟครับเมื่อกี้ฟังมาดูเรื่องอะไรอะไรคืออะไรครับมาครับปั้นเลยดีกว่า ใช้มือเปล่านะครับ เนื้อเนียนครับเนื้อเนียนนี่ ทำไงวะ นี่ครับ จึ๊บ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 เดี๋ยวขออนุญาตครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ตามชอบเลยนะครับไป ลงไปที่เพื่อน ลูกแรกก็ยังไม่กลมนะครับ ลูกต่อไปก็ ปึ๊บ ยังไม่กลม ลูกต่อไปก็ปึ๊บ เอ๊ะมันจะมีกลมให้เราสักลูกไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตปั้นก่อนนี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค ไปแล้วไปแล้ว ปึ๊บ นี่นะครับก็ปั้นมากลมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ น้ำไม่ต้องเดือดนะครับน้ำไม่ต้องเดือด น้ำเดือดปุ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 ด นี่นะครับก็ใส่ไปเรื่อยเลย ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามชอบเลยนะครับ นี่ครับง่ายๆ กินนมครับกินนม เดี๋ยวเขาสุกมาเนี่ยเขาก็จะลอยขึ้นมานะครับนี่ครับนี่ครับเขาลอยขึ้นมาหมดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ ช่วงรอคอแห้งนะครับว่าไม่รู้จะกินอะไรครับ ลูกชิ้นเราสุกดีแล้วนะครับตักขึ้นมา เอาไปแช่ในน้ำเย็นนี่นะครับน้ำเย็นก็คือน้ำใส่น้ำแข็งนะครับเย็นแน่นอนแบบนี้เนี่ย เพื่อเป็นการน็อกไว้นะครับให้เขาเด้ง นี่ หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะเด้งไหม นี่นะครับลูกชิ้นเด้งเนี่ยก็คือ กินลงไปแล้วเนี่ยมันต้องเด้งดึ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 ง หรือไม่ก็ ปาลงพื้นนะครับถ้าปาลงพื้นแล้วเด้งเด้งดึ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 งเนี่ยโหเนี่ยลูกชิ้นเด้งแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันพิสูจน์ ดึงดึงดึงโอ้โหใช่เลย เด้ง เด้ง มาดูเนื้อในกันนะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับแน่นๆนะครับแน่นๆบีบดูเด้งดึงดึงดึงนี่เห็นเปล่า นี่ดึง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  เนื้อ ลูกชิ้นเย็นตัวแล้วนะครับก็จะมาตักพักไว้ นี่ น้ำแข็งไม่เอานะครับน้ำแข็งออกไป เลือกมาเอาแต่เนื้อดิเอาแต่ลูกชิ้นดิ เอ๊ะน้ำแข็งนี่อยากไปด้วยนะ นี่นะครับลูกชิ้นก็ homemade นะครับก็ปั้นเองนะครับ ไม่รู้นะครับปั้นเล็กใหญ่ปั้นซ้ายปั้นขวาปั้นถูกปั้นผิดยังไงหน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะครับนี่นี่นี่หน้าตาแบบนี้เนี่ย ลูกชิ้นเนื้อก็จะกินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้ง วันนี้ก็มีบะหมี่หยกมานะครับบะหมี่หยกเนี่ยซื้อมาตอนไปกินหมูทะนะครับ ซื้อมาเยอะเกินก็เดี๋ยวจะเอาไปลวกทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแห้งเป็นหมี่หยกนะครับก็คลี่กระจายออกจากกันเรียบร้อยแล้ว เอาไป นี่นะครับล้างน้ำล้างแป้งออกก่อนนะครับ เราก็จะลวกแบบว่าสูตรเหนียวนุ่มนะครับสูตรเหนียวนุ่มก็คือ น้ำต้องเดือดไฟต้องแรงนะครับนี่นะครับใส่ไปแล้วก็กระจายกระจาย นี่แบบนี้ครับสูตรแบบเหนียวนุ่มเลย อยู่ในน้ำไม่นานนะครับนี่นะครับ เหนียวนุ่มเลยนะครับว่าใช้ไฟแรงนี่เอง เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเราก็มาแช่น้ำเหมือนเดิมพอ สะเด็ดน้ำ ใส่ชาม ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับก็ใช้ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับหาซื้อได้ออนไลน์ทั่วไป ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำซอสเสร็จแล้วก็คลุกเลยนะครับคลุกเลย นี่นะครับคลุกเสร็จแล้วก็จะมีนี่อะไรเนี่ยถั่วงอกนี่ก็ลวกแล้วนะครับ คลุกเข้าไปเลย กระเทียมเจียวนะครับ มึงจะเจียวเสร็จเมื่อกี้นี่แหละอ่ะคลุกเคล้าด้วย นี่นะครับแบบนี้เลยอันนี้ก็ น้ำซอสน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งอันนี้เป็นสูตรอะไรเนี่ยสูตรพริกขั่วนี่ครับก็เผ็ดอยู่แล้วเผ็ดอยู่แล้วเนี่ยดู ลูกชิ้นเนื้อของเรานะครับใส่ลงไป นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวแห้งครับถั่วป่น เพิ่มพริกด้วย ต้นหอมซอย ไข่ต้ม เครื่องเรามีอะไรก็ใส่ไปละ แคบหมู เสร็จแล้วนะครับสำหรับลูกชิ้นเนื้อทำเองนะครับมาพร้อมก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับเครื่องเยอะๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ มาครับมา เราต้องผสมกันก่อนนี่ครับคลุกเคล้าอีกนะครับคลุกเคล้ากันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับกลัวไม่เผ็ดครับเพิ่มพริกอีกนี่เยอะๆเลยแบบนี้นี่ นะครับลูกชิ้นแล้วก่อนเลย